เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายณัฐกาญจน์ ศรลัมพ์ นายกสมาคมคนพิการทางการเคลื่อนไหว หรือทางร่างกายจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารสมาคมและเครือข่าย ชมรมคนพิการระดับตำบลจากทั่วจังหวัด เข้าร่วมการอบรมโครงการส่งเสริมให้รัฐและเอกชนปฏิบัติตามกฎหมายจ้างงานคนพิการ ในสถานประกอบการและหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านสิทธิหน้าที่และแนวทางการคุ้มครองคนพิการตามกฎหมาย ซึ่งการอบรมจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนางสาวศิษยาจันทภา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดโครงการ พร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่บริษัทโตโยต้าเพชรบูรณ์ ผู้แทนจำหน่ายโตโยต้า ซึ่งเป็นสถานประกอบการที่ปฏิบัติตามกฎหมายจ้างงานคนพิการตามมาตรา สามสิบสาม อย่างเคร่งครัด โดยเน้นย้ำว่าการจ้างงานคนพิการไม่ใช่เพียงการปฏิบัติตามข้อกฎหมาย แต่เป็นกลไกสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำ สร้างศักดิ์ศรี และยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการอย่างยั่งยืน ด้านนางสาวนฤทธรพรหมบุญ นักพัฒนาสังคมชำนาญการ กล่าวว่าการจัดอบรมครั้งนี้มีเป้าหมาย เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ สถานประกอบการเอกชนและเครือข่ายคนพิการ มีความเข้าใจเชิงลึกในกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ทั้งสิทธิ หน้าที่และแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง เพื่อลดปัญหาการหลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืนกฎหมาย และผลักดันให้อัตราการจ้างงานคนพิการในจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่มขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งภายในงานมีการบรรยายเชิงวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญหลายหน่วยงาน เริ่มจากนางสาวสวคนศรีนานนท์ นิติกรปฏิบัติการ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเพชรบูรณ์ บรรยายในหัวข้อ สิทธิประโยชน์ของลูกจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เพื่อสร้างความเข้าใจด้านสิทธิแรงงานที่คนพิการพึงได้รับอย่างเท่าเทียม ต่อด้วยนางสาวกรกมลสุขสด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สำนักงานจัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์ บรรยายเรื่องแนวทางการปฏิบัติตามระเบียบ คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ ครอบคลุมหลักเกณฑ์การให้สัมปทาน การจัดจ้างเหมา การฝึกงาน การจัดอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงการช่วยเหลืออื่นตามระเบียบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม นอกจากนี้นางอมรสุขวิเศษได้บรรยายเรื่องสิทธิคนพิการตามกฎหมาย เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้ด้านสิทธิขั้นพื้นฐาน ขณะที่นางสาววรรณิกาแซ่สง นิติกร บรรยายในหัวข้อ แนวทางการปฏิบัติตามกฎหมายจ้างงานคนพิการ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม โดยเน้นบทบาทความรับผิดชอบและบทลงโทษ กรณีไม่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างชัดเจน และปิดท้ายด้วยการบรรยายจากนางสาวกาญจนาจำนงบุญ นักสังคมสงเคราะห์ในหัวข้อ การดูแลช่วยเหลือคนพิการ และการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกในสถานประกอบการ และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้ได้จริงและเกิดผลในทางปฏิบัติ ด้านนายณัฐกาญจน์ ศรลัมพ์เปิดเผยว่า ความรู้จากการอบรมครั้งนี้ ทางสมาคมจะนำไปถ่ายทอดต่อให้กับสมาชิกและเครือข่ายคนพิการในระดับพื้นที่ เพื่อเสริมพลังให้คนพิการรู้เท่าทันสิทธิของตนเอง และร่วมผลักดันให้การจ้างงานคนพิการในจังหวัดเพชรบูรณ์เกิดขึ้นอย่างจริงจัง เป็นธรรมและยั่งยืนในระยะยาว
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้นะคะเราก็ประการแรกนะคะเราก็เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะแก่สถานประกอบการนะคะและก็หน่วยงานภาครัฐรวมถึงเครือข่ายด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของคนพิการนะคะให้มีความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะแล้วก็มีการดำเนินงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะประการที่สองก็คือเพื่อสร้างความเข้าใจในเรื่องของการดูแลและช่วยเหลือคนพิการในสถานประกอบการนะคะส่วนสุดท้ายเลยก็คือเป็นการติดตามนะคะผลการดำเนินงานแล้วก็การปฏิบัติงานนะคะที่ให้การช่วยเหลือผู้พิการในสถานประกอบการนะคะให้ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ